อ่ะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นพระเจ้าตานะคะ ทุกคนค่ะวันนี้เราอยู่กับ แม่ก้อยเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งโดนปลดจากสายการบินเทยนะคะ ชีวิตค่อนข้างลำบาก ตอนนี้เนี่ยล่มจมหมดแล้วทุนหายกำไรหดนะคะ เราจะมาช่วยขาย
วันนี้มีเสื้อลายงูขายไหม
มีแต่เสือแดกงูเข้าไปแล้วได้ไหมคะ กินงูแล้วหนึ่งนะคะ
ขายเนี่ยรายได้เข้าMadamPamไหม
ไม่
เข้าใคร
เข้าอีเจ๊ก้อย size big size วัวไซส์ควายใส่ได้หมดนะคะ ใส่แล้วเนี่ยไม่เป็นพระบิดาอย่างแน่นอนค่ะ เป็นพระมารดา ไม่เอากำไรเยอะและขายหายหมดหมดไปนะคะ จะได้จบจบกูจะได้กลับบ้านนอนสักทีหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าขอเคล็ดลับวิธีพรางหุ่นแบบMadamPamได้ไหมคะ
ด่ากูว่าอ้วนเหรอ
<laughs> คนเดิมๆที่ใส่ดีๆบอกว่ามาดามโดนกินเข้าไปแล้วค่ะ
นะ โดนเสือแดกเข้าไปแล้วนะคะ
โอ้ถ้าถอด X เซ็กซี่มาก
งูลอกคราบละหนึ่งนะคะ ชุดในหุ่น มีคนขอซื้อหลายคน ซึ่งแพมใส่ไปแล้ว ไม่ขายนะคะ เก็บไว้ใส่เองนะคะ เพราะคุณวิทย์เนี่ยฉีกขาดไปแล้วนะคะ ใส่ปุ๊บหัวฉีกปั๊บเลยนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าคุณจะหลวมขนาดไหนคุณก็สามารถใส่ได้นะคะ
<laughs> เขาบอกว่า
อะไร
กลับมาไทยเดี๋ยวจะจ้างMadamPamไปแต่งหน้าเอาไปเดินเล่นๆให้หมามันถาม
หมาไม่กัดก็บุญแล้วค่ะ
<laughs> หัวหึงโชว์หน้าอกมากอ่ะผมไม่อยากให้คนอื่นดู
ฮะ ก็ใส่ให้ผัวมึงดูคนเดียวสิ ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ
ขายออกแล้วโอ้โหเร็วมาก
เดี๋ยวกูจะด่าแอดมินหน่อย กูขายอยู่นั่นแหละ มีคนซื้อก็ไม่บอกกู
เมียจ๋าพอเมียเอาเสื้อมาทาบเมื่อกี้ฉันไม่อยากให้เธอขายต่อแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
อยากให้ปิดไลฟ์เลยแล้วไปอยู่ด้วยกันเนี่ยสวยมาก
ใครก็แล้วแต่ที่บอกว่ากูไม่สวยนะ พวกมึงฟังไว้ กูสวยจริง กูหลวมแต่เสื้อตัวนี้ไม่หลวมแน่นอนนะคะเลยบอกพี่ก้อยว่าเนี่ยถึงจะโดนองค์กรเนี่ย early retire แล้วพี่ก้อยต้องรอดนะคะ เพราะพี่ก้อยก็คือผู้มีพระคุณคนหนึ่งของเรานั่นเอง เราไม่คิดค่าตัวเราไม่คิดค่าแต่ต้องเลี้ยงข้าวกูให้อิ่ม นะคะตัวนี้คือลดมากแม่
โหสวย
เหมือนสองตัวแต่จริงๆแล้วเป็นตัวเดียวเป็นเสื้อเหมือนกับคลุมสายเดี่ยวเออนะ
<laughs> ใช่ เออ
มันเท่มากจริงๆ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อท็อปสองตัวนะคะ ซึ่งเป็นกระโปรงยาวนะคะ ค่อนข้างยาวมากเลยนะคะ
จะไม่ต้องยกหุ่นขึ้นมาให้ดู
ฮะ ไม่ไงเดี๋ยวคนดูไม่เชื่อ มีเสื้อตัวนอกคลุมด้วยหรูหราปาจิงโกะนะคะผ้าทิ้งตัวอย่างนี้เนี่ยช่วยอำพรางหุ่นนะคะ ใส่แล้วรับประกันดูไม่อ้วนอย่างแน่นอน confirm นะคะเอาดูไปไปดอกหลุด อันนี้แยกเป็นสองตัวค่ะ จะเป็นแขนกุดอยู่ข้างในค่ะ ตอนกลางคืนใส่นอนค่ะ ตอนเช้าใส่ไปตลาดนัดได้เลยค่ะ ออกงานได้เลยแค่หาเข็มกลัดหรือสร้อยมุกสวยๆ แม่ๆค่ะตัวนี้ขายได้แล้วอย่างแอดมินกูนี่ก็ไม่นั่งเงียบกูก็ขายอยู่แล้วแหละ มีของมานำเสนอนั่นก็คือโอบิทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถผอมและสวยได้ด้วยการพันค่ะ
พันแล้วเป็นสาวญี่ปุ่นเลย
ไม่เป็นกะหรี่ญี่ปุ่น มีทั้งหมดสี่สีนะคะ แต่กูยังไม่เอาออกมาขายขายตรงนี้ก่อนขายหมดก่อนใส่โชว์ไปก่อนพี่ก้อย
ชุดคุณก้อยราคาเท่าไหร่คะถามมาอีกแล้ว
ถ้าไม่เอาชุดกูก็เอาชุดพี่ก้อยมีอยู่สองอย่างพอกลัวมาขายแล้วก็ไม่ซื้อ
เดี๋ยวไปหาให้ค่ะ เดี๋ยวไปหาให้
ทำไมแม่ทำร้ายดูอย่างนี้มาตอนเอามาขายก็ไม่ซื้อ วันนั้นเนี่ยอยากได้อยากได้พอมาวันนี้ไม่อยากได้ขายไม่ได้
สงสาร
ไอตัวที่กูจะขายก็ไม่ซื้อ เวทนา marketing มาแล้วไหมล่ะเวลาขายของตอนกูจะขายก็ไม่เอาพอตอนกูจะเอากูไม่ขายก็ว่าดาวเมื่อไหร่จะขายกูมาขายก็ไม่เอา
เอฟ MadamPam เป็นช่างส่วนตัวได้ไหม
ได้ค่ะถ้าใจกล้าพอคุณจะโดนด่าทุกวันเลย
มีคนบอก MadamPam ใส่ชุดงูแล้วสวยชุดเสือครับชุดเสือ
ฮะ เสือแดกงูงูแดกเสือ นี่ดูยืดขนาดนี้ ใหญ่เท่าหน้ากูสามอันเลยเดี๋ยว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 โชว์สีสิพี่ก้อย
เฮ้ยช้าจริงเลยเนี่ย
นี่เลย
มีมีการ
ทำเอง ยิ่งใส่ยิ่งผอมค่ะอ่ะพี่ก้อยโชว์สิใส่ตัวนี้คือน่ารักมากนะคะทำให้คุณเนี่ยดูผอมแล้วก็ดูเพรียวแล้วก็มีทรวดทรงได้นะคะไม่ว่าชุดจะบานขนาดไหนจะใหญ่ยักษ์ขนาดไหนคุณก็สามารถมีเอวได้นะคะพี่ก้อยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแพมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามค่ะบวกหัวทุยด้วยก็ประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า
อืม มาดามทำอะไรมาทำไมสวยขึ้น
หมดไปหลายตังค์แล้วนะ
<laughs>
ทำตาสองชั้นฉีดจมูกฉีดแฟตบนใบหน้านะคะโบท็อกทั้งหน้าเลยค่ะทุกๆสองเดือนค่ะ
มีผู้ชายชื่อ บอกว่าเอฟพี่ก้อยแอดมินเขาซึ่งเป็นผัวก็นั่งอยู่ตรงนั้น
พี่ก้อยคะพี่ก็ขายได้เหรอคะ
นึกว่าขายไม่
สรุปไลฟ์นี้เนี่ยไม่ได้ขายเสื้อผ้านะคะขาย <laughs> เอาเก้าอี้หัวล้านมานั่งค่ะเอาเบอร์มาติดนะคะ
เอาแอดมินมาโชว์หน้าเลยแม่
แอดมินคะขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่คอยติดตาม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
MadamPam แล้วก็พี่ก้อยด้วย
ขอบคุณมากค่ะ
นะคะ สานฝันให้พี่ก้อยเนี่ยได้เป็นแม่ค้าออนไลน์ไม่ต้องไปขายออนไลน์ตรง
แม่ค้าออนไลน์
เพราะเก้าอี้หัวล้านไม่ว่างที่ไม่ว่างเลยนะคะเขาจองที่กันหมดแล้วนะคะใครก็แล้วแต่ที่โดน Early Retire จะตกงานจะพลาดหรือไม่มีงานทำขอให้สู้นะคะวันนี้เนี่ยเราก็มาขายมาช่วยพี่ก้อยนะคะรายได้ทั้งหมดเนี่ยส่งเสียหลานเพราะหลานบอกว่าถ้าเกิดว่าแม่ไม่ส่งหนูเรียนหนูจะ นะคะสัญญากับน้านะลูกเริ่มต้นที่พันห้านะลูกนะอย่าต่ำกว่านี้มันเสียราคานะคะ นะคะลูกอืม
และสุดท้ายนี้นะครับพี่นันทนาครับเมียผมใส่ชุดลายเสือครับไม่ใช่งูเหลือมทักมาอยู่นั่นแหละงูเหลือมงูเหลือมเสือดูยังไงงูเหลือม
งูเหลือมแดกควายก็ไป <laughs> แปลงร่างให้พี่ก้อยหน่อยค่ะจริงๆอยากแปลงมากเลยนะคะแต่ของพี่ก้อยเนี่ยต้องพักกีนิดนึงเพราะกีหลวมมากนะคะแล้ว
ลูกสองแล้วค่ะ
ลูกสองแล้วค่ะยังไม่ยุบเลยนะคะตอนนี้ยังเป็นปากโอ่งอยู่เลยนะคะเราก็เลยไม่อยากจะให้พี่ที่เป็นผัวเขาเนี่ยค่ะพี่พี่เก่งเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนแกว่งอยู่ในโอ่งเหมือนกับคุณวิทย์นะคะ
พอแล้วเด็กอยู่
อ่ะโอ๊ยเกินยี่สิบก็หมดแล้วลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะน่ารักใช่ไหมคะขอบคุณทุกคนนะครับ
ให้ไล่ตอบคำถาม
ไล่ตอบคำถามหมายถึงให้หนูตอบเนี่ยนะ
ไม่ใช่
พี่ยังจะใช้เมียผมอีกเหรอครับ
ไล่ตอบ inbox จะไล่ตอบ inbox
ทำงานได้ฟรีไม่คิดตังค์เขายังใช้เธอเพิ่ม ท้อไหมในการทำความดี
รักค่ะรักรัก MadamPam ขอบคุณ MadamPam ที่สุดเลยค่ะที่ทำให้พี่ก้อยเดินเส้นทางนี้ได้เริ่มได้ค่ะ
นะคะสานฝันเป็นแม่ค้าออนไลน์ให้พี่ก้อยกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ย